Dhamma4you สวัสดี จงมีแก่ผู้ฟังผู้ตวยของเฮาตังเซ็ง Dhamma4you ธรรมะสำหรับต้าน ก็มาปบมาญากั๋นแถงกำนึ่ง วันนี้ก็เป๋นวันศีล 8 ค่ำเนี่ย ก็จ๋ำต๋าตี้ออกวาสามาลอยๆ ในคราวยามตะเหลียว ก็เป๋นคราวยามตี้ดีตี้งาม ตี้เฮาตี้ได้ฝึกหัดโตเก่าเจ้าเก่าเฮา ในวาสานี้ ออกวาสาก็ตี้มาเถิงเนี่ย ก็เฮาได้มาพิจารณาโตเจ้าเก่าเฮา แล้วก็เฮกังโตเจ้าเก่าเฮา ก่อนอื่นก็ต้องสำแดงความเสียใจ และก็ความไว้อาลัยแก่ต้านเจ้าพระสวัสดีปียีน้อย ญาณรัตนะ ซึ่งเคยเป๋นครูกรรมฐาน อยู่ตี้วัดพระธาตุหลวงจอมคำ ตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนๆ ปู้น ต้านเจ้าก็ได้ฮักษาโตมาเป๋นเวลา 2-3 ปี๋แล้ว ตี้วัดราชฐานดอนหลงเนาะ ก็ได้เสี้ยงไปในเมื่อวา แล้วก็ต้านเจ้าก็เป๋นเจ้าอาวาสวัดเขมรัฐเจียงตุง เวียงตองกี้ ซึ่งเป๋นวัดตี้เฮาเจ้าข้าตังหลายได้ไปปึ้งปาอาศัยนะ เพราะฉะนั้นสำคัญตี้สุดนี่ คนเฮานี่ลวดมีธรรมะเป๋นเครื่องก้ำโตเก่า เป๋นเครื่องจ่อยเหลือโตเก่า อันนั้น ในวันมื้อนี้จึงเอาธรรมะข้อนึ่งจื้อว่าอารยธรรม ธรรมก้ำโตนะ free from enemies ธรรมะสำหรับป๊นจากพยาศัตรู ก้ำโตเจ้าเก่าไลเนี่ย เฮาก็มาฟังกั๋นเป๋นลำดับต่อไปเนาะ คำว่าอารยธรรมหรือว่าธรรมก้ำโตนั้น มีความหมายหลายๆ อย่าง อย่างตี้นึ่งแปลว่า ธรรมตี้ห่างไก๋จากข้าศึก คือกิเลส อารยธรรมนี้มีอยู่ในขันธสันดานของปุคคละผู้ใด ปุคคละผู้นั้นได้จื้อว่าห่างไก๋จากความโลภะ ความโทสะ ความโมหะ ความถือโต ความหันผิด ความน้อยเนื้อต่ำใจ๋ และความละอายต่อบาป อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นอารยธรรมของปุคคละผู้ตี้เจริญไปโดยศีลธรรม เป๋นธรรมะตี้ห่างไก๋จากศัตรู ศัตรูภายในก็บ่มี ศัตรูภายนอกก็บ่หันเนาะ อย่างตี้สองมา เป๋นธรรมตี้ปราศจากโรค กำว่าโรคในตี้นี้นี่มีอยู่สองอย่าง ฮ้องว่า กายิกโรค โรคตางก๋าย เจ้นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ตี้จาวโลกได้ฮับอยู่ทุกวันนี้ มีโรคต๋า โรคหู โรคหูดัง เป๋นต้น แล้วแถงอย่างนึ่งฮ้องว่า เจตสิกโรโก โรคตางใจ๋และแก่กิเลส หากว่าตั๋วเฮาปี ใจ๋เฮาผอม ก็คือหมายความว่า มันมีธรรมเป๋นเครื่องป้องกั๋นอยู่ภายใน ปุคคละนั้นก็หาความสุขได้ยาก เจ้นคนตี้แหมตั๋วต๋าย กิ๋นยาต๋าย ผู้ตี้ไปป้อนเปิ้น ไปลักเปิ้น ข่มเหงเปิ้น ไปเบียดเบียน ไปผิดไปเถียงเปิ้น แล้วก็เฮ็ดผิดกฎหมายต่างๆ ก็เพราะว่าใจ๋นี่เป๋นใจ๋ตี้มีโรค ปุคคละผู้นั้นย่อมเป๋นคนตี้มีความสุข ไหม้ใจ๋ได้ตลอดเวลา เมียวตี้สามมา ฮ้องว่าธรรมตี้ปราศจากฝน คือกิเลสตัณหา ต๋ามธรรมดาหลังคาเฮือนนี่ ถ้าเฮาบ่มุงดีๆ ขิงฝน ขิงน้ำ มันนี่นะ กระเบื้องก็แตกไล่เนาะ คาก็โห่ไล่ ฝนก็ย่อมจึมเข้ามาไล่ น้ำก็ย่อมตกลงมาถึงไล่ฉันใด คนตี้มีกิเลสตัณหาอยู่ ก็ยังมีความตุ๊กข์ ก็คือมีความโลภะ โทสะ โมหะอยู่ ปุคคละผู้นั้นก็บ่จักป๊นจากความตุ๊กข์ไล่ เหมือนตี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ฝนย่อมโห่เฮือนตี้มุงบ่ดีได้ฉันใด กิเลสตัณหา ความตุ๊กข์ ความหยาบฝืด ความไหม้ใจ๋เนี่ย ก็ย่อมเกิดขึ้นแก่ปุคคละผู้ตี้บ่ได้ฝึก ผู้ตี้บ่มีศีลธรรมกรรมฐาน ผู้ตี้บ่หื้อตานรักษาศีลนั้นเยา โดยจ๋ำเพาะผู้ตี้บ่ได้เจริญนั่งภาวนานั้นเยา สี่มา อารยธรรมแปลว่าธรรมตี้ประเสริฐ ธรรมตี้ประเสริฐนี้นี่ ปุคคละผู้ใดแลมีธรรมะข้อนี้ ปุคคละผู้นั้นมีโตฮ่างดี มีวาจาอ่อนหวาน มีน้ำใจ๋ดีงาม เป๋นตี้ยกย่องสรรเสริญของนักปราชญ์เจ้าตังหลาย ห้ามา หมายความว่า เป๋นธรรมตี้สะอาดหมดใส ปราศจากความเศร้าหมอง ก็คือบ่มีบาป บ่มีความไหม้ใจ๋ บ่มีเรื่องไหม้ใจ๋ตี้เฮาเฮ็ดไปเยา เฮานึกถึงเมื่อใดนี่ก็มันมีนั่น นึกถึงเมื่อใดก็เปรี้ยวเซอ เยี่ยมอกเยี่ยมใจ๋ มีกิเลส มีตางบาปตี้เฮาเฮ็ดไปนะ อันนี้ก็คืออารยธรรมนะ อารยธรรมนี่มีอยู่หกเมียวนะ มีอยู่หกเมียว หกเมียวก็คือ หนึ่ง อโกธโน เบาโกธาใจลำ။ สอง อนุปปนาหี เบาผูกโกรธ เบากึดแหนง หรือว่าเปิ้นใจลำต่อเฮาယဝ်ႉ เฮาก็ใจลำตอบ။ สามมา อมัคขี ဢမ်ႇလူပ်ႉလူႇกุณของต้าน။ สี่มา สุทัตตัง กโต ถึงความบริสุทธิ။ ห้ามา สัมปันนทิฏฐิ มีความหันอันบริบูรณ์။ หกมา เมธาวี มีปัญญาดี။ มีหกเมียวเนาะ ป้อแม่ศรัทธาตังหลาย။ อารยธรรม ธรรมตี้หื้อเฮานั้น ปราศจากศัตรู ธรรมตี้หื้อเฮานั้น อยู่ดีมีสุข บ่ไหม้อกไหม้ใจ๋ มีแต่ความเจริญ มีความไหม้ใจ๋ มีความสะอาดหมดใสบริสุทธิ์นั้น มีอยู่หกเมียวนะ။ อย่างตี้หนึ่งนั่นก็คือ อโกธโน ဢမ်ႇၸႂ်လမ်သႂ်ႇၵမ်။ ก๋านตี้ဢမ်ႇၸႂ်လမ်သႂ်ႇၵမ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းတီႈၶႅမ်ႉလႅပ်ႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်း လုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်းဝႃႈႁၢႆႉဝႃႈလီၵေႃႈလီ မၢင်ပွၵ်ႈႁဝ်းႁၼ်လိူင်ႈတီႈမၼ်းထုၵ်ႇၸႂ်ၵေႃႈလီ ဢမ်ႇထုၵ်ႇတႃႁဝ်းၵေႃႈလီ တႄႇႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇမီးၸႂ်လမ်သႂ်ႇၵမ်။ ၵိုတ်းဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ထမ်ႇမၸၢတ်ႈၶွင်ၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ หวังดีต่อกั๋นၼႃႇ ဢမ်ႇၵိုတ်းတႃႇတေႁၢႆႉတေႃႇပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇၵိုတ်းတႃႇတေပႆႁႅမ်ပိူၼ်ႈ ပႆၶႃႈပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ပဵၼ်ၵၢၼ်ၵမ်ၸတ်းၼႃႇ ၵမ်ၸတ်းဢဝ်သိုင်ႈၶႂၢမ်းၽယႃးပၢတ်ႈ ၶႂၢမ်းပွင်လၢႆႉပိူၼ်ႈ ႁႂ်ႈဢွၵ်ႇပႆဝႃႈ ႁႂ်ႈၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ် ႁၼ်သင်ၵေႃႈ ၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉမိူၼ်ၽႅၼ်ႇလိၼ် မိူၼ်ၼမ်ႉ ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ် ဢမ်ႇမီးၶႂၢမ်းတုၵ်ႉ ဢမ်ႇမီးၶႂၢမ်းမႆႈၸႂ်သင်ၼႃႇ ဢမ်ႇပႆဝႃႈပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇပႆႁဵတ်းလၢႆႉပိူၼ်ႈဝႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈၶိုဝ်းႁွင်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ႁဵတ်ႇတီႈႁဝ်းၸဝ်ႈၶႃႈတင်းလၢႆ လႆႈမီးဢၵူဝ်ႇထၼ ၶိုဝ်းၶႂၢမ်းဢမ်ႇၸႂ်လမ်သႂ်ႇၵမ်။ ၼႂ်းလိူင်ႈၼႆႉၼႆႉ မီးလိူင်ႈလဝ်ႈဝႆႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၽြႃးပုတ်ႉထၸဝ်ႈၶွင်ႁဝ်းၼႆႉ ယူႇတီႈမိူင်းၸေႇတဝၼ်း မႁႃႇဝိႁၢၼ် မၼုတ်ႉတင်းလၢႆၵေႃႈလႆႈပႃးၵၼ်မႃး ယုၵ်ႉယွင်ႈသၼ်ႇရသိူၼ်ၵုၼ်းၶွင်ၽြႃးသႃႇရိပုတ်ႉတထဵၼ် ဝႃႈပဵၼ်ၽူႈတီႈၵႃႇရဝ ၵူၼ်းယုၵ်ႉယွင်ႈၼပ်ႉထိုဝ် ၵူၼ်းၵႃႇရဝပူႇၸႃႇၼွပ်ႈယွင်ႈဝႃႈ။ ၽြႃးသႃႇရိပုတ်ႉတထဵၼ်ၼႆႉ တဵမ်ပႆလူၺ်ႈၶႂၢမ်းဢူတ်းၵၼ်ႈဢူတ်းယိူၼ်ႉ ၽႂ်ၽႂ်မႃးလႃႇ မႃးတဝ် မႃးယု မႃးၵဝ် မႃးဝႃႈႁၢႆႉသင်ၵေႃႈယဝ်ႉဝႃႈ တႃႇတေပႆတွပ်ႇၶိုၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇမီးဝႃႈ တႃႇတေၸႂ်လမ်ၵေႃႈဢမ်ႇမီး ပဵၼ်ၵူၼ်းယိမ်ႉယိမ်ႉၶူဝ်ၶူဝ်ယူႇသေႇသေႇၼၼ်ႉယဝ်ႉဝႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မီးၽြႃးမၼၵေႃႉၼိုင်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းႁၼ်ၽိတ်း ႁၼ်ပၢပ်ႇပဵၼ်ပုၼ်း ႁၼ်ပုၼ်းပဵၼ်ပၢပ်ႇ ႁၼ်တူတ်ႈပဵၼ်ၵုၼ်း ႁၼ်ၵုၼ်းပဵၼ်ပၢပ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၽြႃးသႃႇရိပုတ်ႉတထဵၼ်ၼႆႉ ၸႂ်လမ်ဝႃႈ ဝေႇလႃႇတၢၼ်ႇၸဝ်ႈပႆပိၼ်ႇတပၢတ်ႇ ၵေႃႈလႆႈယၢင်ႈၼႃႇ ယၢင်ႈပႆပၢႆးလင် လႄႈၵေႃႈဢဝ်တႃမိုဝ်းၼႆႉၼႃႇ ဢဝ်ၵမ်တႃမိုဝ်းၼႆႉ သႂ်ႇလူင်းပႆတီႈၵၢင်လင်ၶွင်တၢၼ်ႇၸဝ်ႈ။
ต้านเจ้าเป๋นคนตี้สำรวมระวังในก๋านกุมบาตร บ่แลซ้ายแลขวา ตวยไป 1 ศอก เหมือนเฮาย่างจงกรมภาวนานั่นน่ะ ต้านก็บ่หันเหลียวมาตวยนะ บ่วิ่นมาตวย ย่างไปเหมือนมีสังเกิดขึ้น คนพราหมณะผู้ตี้เฮ็ดหื้อต้านเจ้าก็เกิดความไหม้ใจ๋ก็เลยว่า โอ้ ว่า เป๋นสิ่งตี้อัศจรรย์งึดใจ๋แต๊ยาวว่า สังฆะต๋นนี้นี่เป๋นผู้ตี้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรม เหมือนตี้คนตังหลายเปิ้นเล่าลือมาแต๊ๆ จึงได้เอาโหแหละไปหมอบจ๋ำขาของต้านเจ้า ขอขมาลาโต้ษ ต้านเจ้าก็ขมาลาโต้ษ ต้านนั้นก็มีความยุ่มยำ มีความเลื่อมใส มีความคารวะในพระเถระแล้ว ไล่นิมนต์พระเถระนี่ไปฮับเข้าตี้เฮือน ปวารณาต๋นเป๋นพุทธอุปัฏฐากต่อไปนะ อันนี้แหละ ก๋านตี้เปิ้นหื้อเฮ็ดร้ายเฮาก็ดี ว่าร้ายเฮาก็ดี เฮาบ่ใจ๋ลำหื้อเปิ้นนี่ ย่อมได้ผลดีว่านะ ก็นี่ข้อตี้ 2 ต่อมา ก็ฮ้องว่า อนุปปนาหี บ่ใจ๋ลำต่อเปิ้น สำว่าร้ายต่อเปิ้น บ่ตอบโต้นั่นนะ เหมือนคนน่ะ เป๋นคนเหมือนกับว่า เหมือนก็ว่าเป๋นคนอ่อนแอกา เป๋นคนมี บ่ฮ้ายกา เป๋นคนตี้ว่ามีบ่ามีแฮงเนี่ย บ่ไปหัดว่าเปิ้นกาเนี่ย ตี้แต๊บ่ใจ๋นะ เป๋นคนฮู้ ฮู้นำฮู้ธรรม ฮู้นำฮู้ธรรมจื้อแลเนี่ย เปิ้นว่ามาเฮาฮู้อยู่แล้วว่า โอ้ เป๋นสิ่งตี้บ่ดี เฮาซ้ำไปว่าตอบแทง เฮาไปใจ๋ลำตอบแทง เฮาไปเฮ็ดร้ายตอบแทง เปิ้นฮ้องว่า ฮ้ายยิ่งเหลือเก่า เหลืออันคนตี้เฮ็ดเฮาอันตางเกินว่านะ ก๋านตี้เฮาไปไหม้ใจ๋หรือว่าไปแค้นนะ เปิ้นตี้เปิ้นใจ๋ลำหื้อเฮานี้ มีแต่โต้ษอย่างเดียวว่านะ พระพุทธเจ้าเปิ้นจึงได้ตรัสไว้ว่านะ ผู้ตี้ใจ๋ลำตอบคนตี้ใจ๋ลำก่อน ผู้นั้นนี่เป๋นคนตี้ฮ้ายเหลือคนตี้ใจ๋ลำอันตางว่านะ เพราะว่าคนตี้หังเฮาฮู้ว่าเปิ้น เวลาเปิ้นใจ๋ลำ เปิ้นว่าเฮาก็ดีเนี่ย เดี๋ยว ตวยหน้าต๋าก็บ่ฮั่งดี น้ำจิตน้ำใจ๋ก็ เสียงก็เป๋นเสียงแข็ง เสียงอันอ่อนๆ ก็บ่มี เฮาฟังแล้วก็บ่ดีใจ๋นะ เพราะฉะนั้นนะ เฮาตี้เอาสิ่งนั้นนี่เข้ามาใส่ในตั๋วเจ้าเก่า อันนั้นก็เป๋นสิ่งตี้บ่ดียาว เป๋นสิ่งตี้บ่ดียาวนะ เหมือนกับว่า เฮาว่า อันตี้เปิ้นว่าเฮานี่มันเหมือนมูตร เหมือนมูตร เหมือนคูถ ก็คือเหมือนขี้ เหมือนเยี่ยว เหมือนตี้สิ่งตี้มันดีเนี่ยเนาะ เปิ้นแงบมายาวเนี่ย เฮาซ้ำตี้ไปแงบเอามาแทงก็ มันก็บ่จับวะ อันนี้นะ เปิ้นว่าเหมือน หรือว่าเหมือนสัตว์ตี้มันต๋ายแล้วเนี่ย สัตว์ตี้มันต๋ายมันบ่เน่า มันบ่เหม็นยาวนี่ เฮาตี้กะแงบเอาก็บ่ดียาวนะ อันนี้ก็นะ นี่มีเรื่องไว้อย่างเรื่องนึ่ง จื้อว่าเรื่องของนางสามาวตี ว่านางสามาวดีนี่เนาะ นางสามาวดีนี่เป๋นคนตี้มีใจ๋เมตต๋าตลอดเวลา มีอยู่วันหนึ่งนี่ พร้อมด้วยบริวารตังหลายแหละ ซ้ำถูกนางมากันติยานะ ก็คือสมัยปุ้นก็ฮ้องว่าเมน้อยเมหลวง ง่ายๆ เนาะ เมน้อยเมหลวงเนี่ย มากันติยานี่เป๋นเมหลวงนะ นางสามาวดีเป๋นเมน้อย มากันติยานี่เป๋นคนตี้ใจ๋ลำใจ๋กำเนาะ ใค่ปองร้าย ใค่เฮ็ดฮ้ายนะ คือแก่เมน้อยเมหลวง คือเมต่างๆ นั่นน่ะนะ ก็เลยไปตำเอาน้ำ ตักน้ำ เอาน้ำมันตี้มันฮ้อนๆ นี่นะ ตักน้ำมันฮ้อนๆ เนี่ย มาราดเหนือโหของนางสามาวดี แต่นางสามาวดีนี่เป๋นคนตี้มีเมตตาจิต บ่คิดแต่ตี้ว่า ขอหื้อกำฮ้อนนี่ตกไปตี้มึงเน่อ มาเฮ็ดหื้อฮานี่ ขอหื้อมึงต๋ายไวๆ นี่นะ อันนี้มันเฮ็ดว่า เนี่ย น้ำมันตี้มันฮ้อนๆ นี่ ก๋ายเป๋นน้ำตี้มันเย็นๆ เหมือนน้ำแข็งไกว่า โดยอานิสงส์ของก๋านตี้บ่ใจ๋ลำตอบ อันนี้ก็คือเป๋นสิ่งตี้สำคัญนะ ป้อแม่ศรัทธาตังหลาย เปิ้นว่าเฮาฮ้ายก็ดี เปิ้นว่าเฮาดี ถ้าเฮาบ่ใจ๋ลำหื้อเปิ้นขึ้น เฮาก็บ่ฮับมาเนี่ย เฮาก็บ่เจ็บใจ๋ เฮาก็บ่มีตุ๊กข์ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องของนางสามาวดี เพราะฉะนั้นเฮาแผ่เมตตาตุ๊กค่ำเจ๊าก็ดีนะ เปิ้นว่าฮ้ายมา เฮาก็แผ่เมตตาเปิ้น หื้อได้อยู่ดีมีสุข หื้อได้มีเงินมีคำเน่อ หื้อได้ป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุขเน่อเนี่ย ว่าหื้อเตี้ยนะ ว่าหื้อเปิ้นมื้อนี้ มื้อนี้ก็ฮ้องว่า จากฮ้ายก็ตี้ก๋ายเป๋นดี จากดีก็ตี้ยิ่งขึ้นเจริญเหลือเก่าแถง อันนี้ข้อตี้ 2 เนาะ ต่อมาข้อตี้ 3 เขาฮ้องว่าอมัคคี บ่ลู่บุญคุณของต้าน บ่ลบหลู่ บ่ดูหมิ่น บ่ดูแควนต้าน บุญคุณของเปิ้นนี่ แม้แต่ว่าน้อยก็ยอ เฮาอย่าตี้ไปดูหมิ่นดูแควนเปิ้น เฮ็ดหยังไดว่าไปดูหมิ่นดูแควนเปิ้น เปิ้นก็ คนเฮานั้นมีก้าขันเหมือนกั๋นกู้เกาะ บ่ว่าหญิง บ่ว่าจาย บ่ว่าคนตุ๊กข์คนผาน มีก้าขัน เฮาบ่ฮู้ว่าวันปายหน้าเปิ้นตี้เป๋นจื้อ เฮาก็บ่ฮู้ว่าวันปายหน้าเฮาตี้เป๋นจื้อ วันนี้เฮาดี เฮาใหญ่ เฮาแข็ม วันหน้ามาเฮาอาจจะตกต่ำ บ่ดีบ่แข็มก็ได้ วันนี้เปิ้นมีเงินมีคำ วันหน้าเปิ้นตี้เป๋นเศรษฐีเศรษฐีก็ได้ว่านะ ก็คือเป๋นคนตี้มีกตัญญูกตเวที เปิ้นเกยเฮ็ดดีต่อเฮาเยา แม้แต่ปอกเดียวก็ เฮาก็ต้องได้จื่อจ๋ำเอาไว้ มีกำเปิ้นว่าไว้ว่า ก๋านเฮ็ดดีต่อเปิ้น อย่าไปจ๋ำว่า แต่ว่าเปิ้นเฮ็ดดีต่อเฮานี่ เฮาเลยได้จ๋ำไว้นะ เพราะฉะนั้นจึงมีอยู่สี่อย่าง ก็คือว่า เฮาเป๋นจาวพุทธภาษาก็ได้มีความคารวะ มีความกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า บ่ดูหมิ่นพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า สองมานี่ ถ้าว่าเป๋นลูกเป๋นหลานก็ต้องได้มีความคารวะ มีความบูชา มีความกตัญญูต่อป้อต่อแม่ ป้อแม่นี่มีบุญคุณต่อเฮาแต๊ สามมา ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะ เฮาต้องมีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ของเฮา ผู้ตี้ได้สั่งได้สอนของเฮานี่นะ ว่าแม้แต่ว่าบ่ใจ้ครูบาอาจารย์ก็ดี บ้านใต้บ้านเหนือก็ดี เป็นคนเฒ่าคนแก่ก็ดี เป็นคนหนุ่มคนกำก็ดี ไล่บอกเฮา ไล่จี้ตางเหนเฮานี่ เฮาก็ว่าเป็นครู เฮาต้องว่าดูหมิ่นดูถูกเขาเจ้าอะ สี่มานี้นี่ คนบ้านคนเมืองก็ต้องมีความคารวะ มีความกตัญญูต่อผู้ตี้ปกครองบ้านปกครองเมืองว่า ผู้ตี้เป็นกฎหมายบ้านเมืองก็ดี ผู้ตี้เป็นใหญ่ เจ้นเป็นเฒ่าแก่บ้าน เป็นปู่แก่บ้าน เป็นคนตี้ใหญ่ตี้สุดในหอในเฮือน เป็นปู่ย่าตานายนี่ คนเฒ่าคนแก่มีวาสาอายุนี่ เฮาจะได้คารวะนับยำ อันนี้ข้อตี้ 3 เนาะ ข้อตี้ 4 มาယဝ်ႉนี่ก็คือเป็นผู้ที่ถึงความบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์นะ อารยธรรมข้อตี้ 4 นี่ มีอยู่สามเมียว ก็คือปริสุทธิหมดใสจากก๋านเฮ็ดกายทุจริตสามนะ บ่ไปแหมเปิ้น บ่ไปลักเปิ้นเนาะ บ่ไปผิดลูกผิดผัวผิดเมียตาน อันนี้อย่างตี้ 1 สองมานี้ความบริสุทธิ์ขั้นกลางนะ ตอนกลางก็คือจากนิวรณ์ตังห้านะ จากนิวรณ์ตังห้า เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ก็คือโดยศีล โดยสมาธิขึ้นมา ถึงสุดท้าย สุดท้ายแล้วเนี่ย เป็นผู้ที่บริสุทธิจั้นสูงสุดก็คือ เป็นผู้ที่บ่มีกิเลสะ บ่มีความโลภะ ความใค่ได้ บ่มีความโทสะ ใจดำใจกำใส่เปิ้นก็มี โมหะ ความหลง หลงในว่าจื้อ หลงในตั๋วเก่าว่าบ่แก่บ่เฒ่าบ่ต๋าย หลงในตั๋วเก่าว่าเป็นผู้สวยผู้งาม ผู้ฮั่งดีฮั่งเหลา หลงในตั๋วเก่าว่าเฮานี่ตี้เป็นเหมือนอี้ตลอดไปยาวนี่ เฮาตี้บ่หลง ตี้หันถึงอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อันนี้เป็นความบริสุทธิ์ข้อตี้ 4 กำนี้นี่ ข้อตี้ 5 ต่อมา เขาว่าเป็นสัมปันนาทิฏฐิ มีความหันอันสมบูรณ์ มีความหันอันถูกต้องเต็มถ้วนนะ สำคัญที่สุดก็คือคนเฮานี่ต้องมีความหันตี้มันเต็มถ้วน มีความหันตี้มันถูกว่า คนเฮานี่ ยามเมื่อเหลียวนี้นะ เฮาตั้งแต่เฮาได้ฟังนำฟังธรรม ฮู้นำฮู้ธรรมมายาวก็ เฮาต้องว่า ก็เฮานี่ตี้ต๋ายเมื่อไหนก็ไผก็บ่ฮู้ได้ ตี้แก่เมื่อไหนไผก็บ่ฮู้ได้ ตี้ต๋ายเมื่อไหนไผก็บ่ฮู้ได้ ตี้เจ็บเมื่อไหนไผก็บ่ฮู้ได้ บุญความดีนี่ตี้ได้เฮ็ด ตานะ ศีล ภาวนาตี้ได้เฮ็ด คือมีความหันหื้อมันถูกต้อง มีความหันถูกต้องนี่ มีความหันจื้อลานั่น เปิ้นแบ่งไว้อยู่ มีอยู่หกประก๋าน ก็คือ หนึ่งว่า หันว่าของเฮานี่มีกรรมะเป็นของตั๋วเก่า มีเหตุมีผลนั่นน่ะนะ เฮาเฮ็ดจื้อก็ได้จะนั่นน่ะนะ เฮ็ดฮ้ายได้ฮ้าย เฮ็ดดีได้ดี มีกรรมะเป็นของตั๋วเก่า เฮาตี้เจริญ เฮาตี้ตกต่ำ เฮาตี้มีเงินมีคำ เฮาตี้ตุ๊กข์ตี้ผานก็อยู่ตี้ตั๋วเฮา ถ้าเฮาเฮ็ด เฮาหมอเก็บหมอหา หมอใจ๊หมอสอย ก็มีเงินมีคำ หมอเฮ็ดหมอหา หมอใจ๊หมอสอย ก็มีเงินมีคำ ยุ่มยำกำตั๋วเก่า เฮาตี้ถึงนิพพานได้ก็โดยก๋านรักษาศีลเจริญภาวนา นี่เป็นต้น สองมา มีความหันตี้ถูกว่า ก๋านตี้เฮานั่งสมาธินี่ มันสามารถละกิเลสตัณหาในจิตในใจ๋เฮาได้ว่า สามมานี่ ก๋านตี้เฮานั่งสมาธินี่ สามารถละโลภะ โทสะ โมหะ นั่งภาวนาเก่งกำนี้ หันหนอ ฮู้หนอ ดมหนอ เสียวหนอ นี่ ฮู้ไปจอมเยาะ บ่เกิดความใค่ไล่ ความดีใจ๋ก็บ่เกิดขึ้น ความเจียกใจ๋ก็บ่เกิดขึ้น ความเสียใจ๋ ความบ่เจียกใจ๋ก็บ่เกิดขึ้น ความฮู้โตอยู่ตุ๊กขิงคาวยามนี้แล้วว่า อันนี้เป๋นความหันตี้ถูกต้องว่า ต่อมานี่หันว่า ตานศีลภาวนานี่เป๋นหนตางอันตี้ถูกต้องตี้แม่นว่านะ หันว่านี่ ก๋านตี้เฮานี่ฮู้โตนี่เป๋นก๋านละกิเลสแต๊ๆ กระทำหื้อเฮาหันเส้นตาง หันมรรคผลนิพพาน แล้วก็สุดท้ายยาวนี่ หันความเป๋นอนิจจังทุกขังของอนัตตาของตั๋วเฮานี่ ตั๋วเฮาบ่ใจ้ตั๋วมันตี้มันแก่นอยู่จอมเฮาชั่วคราวแล้วก็มันตี้จากไปว่า อันนี้คือฮ้องว่าเป๋นของเรื่องของความหันตี้มันถูกต้องนะ ความหันตี้ถูกต้อง หันความเป๋นแต๊ของสังขารธรรม ของตั๋วเฮา ของใจ๋เฮาอะนะ หกมานี้ว่าเป๋นคนตี้มีปัญญาดี มีปัญญาดีตี้นี่ก็คือ นึ่ง เขาแบ่งออกไปอยู่ได้อยู่สามประก๋าน ปัญญาเกิดจากก๋านตี้เฮาได้ศึกษาฮ่ำเฮนมา ได้อ่านลิกมา ได้เฮนลิกมาในโฮงเฮนก็ดี อันนี้เป๋นปัญญาตี้เป๋นจั้นธรรมดาไงนะ เป๋นปัญญาตี้ฮู้ว่าอันไหนมีคุณมีประโยชน์ แต่ว่าตี้ฮู้เถิงเรื่องของตานศีลภาวนา เรื่องของกิเลสตัณหานี่ยังบ่ฮู้เต๋อว่า สองมานี้นี่ ผู้ตี้ได้เจริญนะ สมถกรรมฐานนะ จ๋นมีผลนี่ ใจ๋นิ่ม ใจ๋เซอ ใจ๋เปรี้ยว แต่ก็กิเลสตัณหานี่ก็ยังบ่เสี้ยงเต๋อ อันนี้เป๋นปัญญาตี้สอง ต่อมาสุดท้ายเปิ้นว่าอัปปมาณปัญญานี่เป๋นปัญญาตี้ฮู้แจ้ง ใจ๋ตี้ดีก็ดี ใจ๋ตี้งามก็ดีนะ บ่ว่าเป๋นสิ่งฮ้าย บ่ว่าเป๋นสิ่งดีนี่ มันอยู่ชั่วคราวนะ ส่วนหลายนี่คนเฮานี่ติดในสิ่งดี บ่จ่างป๊นจากสิ่งดีได้ เพราะฉะนั้นนี่คนตี้มีสิ่งดียาวเปิ้นฮ้องจึงว่า เปิ้นว่าฮ้ายอย่าปี้ขี้ เปิ้นว่าดีอย่าปี้จม อันว่านั้นนะ ถ้าไปเฮ็ดได้นี่เปิ้นฮ้องว่าเป๋นคนมีปัญญาดี มีปัญญาแต๊ว่า เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าป้อแม่ออกศรัทธาตังหลายมีอารยธรรม ธรรมก้ำโตนี่หกประก๋านนี้นี่ ฮ้องว่าอารยบุคคลา คนเป๋นคนตี้เจริญนะ เป๋นคนตี้เจริญนี้ อารยธรรมมานี่ กระตำหื้อเฮานี่เป๋นคนว่า เป๋นคนนะ จากคน คนดี หื้อเฮานี่เป๋นคนดี หื้อเฮานี่ดีเหลือคนดีแถง หื้อเฮานี่เป๋นผู้ประเสริฐเหลือกว่าคนโตๆ ไปแถง เป๋นกระตำหื้อเฮานี่เป๋นผู้ตี้มีจื้อมีเสียง เป๋นผู้ตี้เนาะ โดดเด่นนะ เป๋นผู้ตี้มีแจ้งแลงเหลือเปิ้นแถงว่า เป๋นผู้ตี้หื้อมีคุณธรรมสูงเหลือเปิ้นแถง เป๋นผู้ตี้กระตำหื้อเฮานั้นเป๋นสังฆะ หรือว่าเป๋นพระนะ เป๋นพระนี่แปลว่าประเสริฐ กระตำหื้อเฮานี่มีความสุขก๋ายสุขใจ๋ กระตำหื้อ นะ บ้านโขงเจริญ บ้านเมืองเจริญ หื้อเฮานี่ไล่สุขสามประก๋านไล่ แล้วสุดท้ายนี้ กระตำหื้อจาวโลก กระตำหื้อตั๋วเก่านี่ไล่ป๊นจากตุ๊กข์เถิงสุขไล่นะ นี่คือเป๋นเรื่องของอารยธรรมนะ ก่อนต๋าตี้ไล่สรุปแล้วก็จบนั้น มีเรื่องแถงเรื่องนึ่งมาเล่าหื้อกั๋นฟังว่า เมื่อพระพุทธเจ้าอยู่ตี้เมืองเจตวัน สาวัตถีนั้นว่า มีนางกุมารีคนนึ่งจื้อว่าลาตา เป๋นคนนักปราชญ์เฉลียวฉลาดสมควร เป๋นแม่ญิง เป๋นคนฉลาดนะ หมอก๊าหมอขาย กำนี้ป้อแม่ก็ยกหื้อไปอยู่ในขกุลโผว่า นางก็ไล่ปฏิบัติอุปัฏฐากสามีและโผเป๋นอย่างดีนะ เป๋นคนฉลาดในก๋านต๋าตี้สงเคราะห์จ้อยเหลือกั๋น แล้วก็นางนี้เป๋นคนตี้มักใจ๋ลำใส่กำ เป๋นคนตี้มี หมอใจ๋ลำนะ เป๋นคนตี้มีเมตต๋า เป๋นคนยินดีในก๋านหื้อตาน ฮักษาศีลห้าเป๋นนิจ บ่ประมาทในชีวิต ฮักษาศีลอุโปสถศีลเป๋นประจ๋ำ เหมือนเฮาเนี่ย วันศีล วันศีลก็ฮักษาศีลแปดนะ ฮักษาศีลแปด หลังจากตี้นางก็ต๋ายไปแล้วนี่ นางก็ได้ไปเกิดเป๋นในนางฟ้าอยู่ในสวรรค์จั๊นฟ้านี่ พระพุทธเจ้าจึงได้เอามาสำแดงไว้ตี้นี้นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเฮามาตวยเอาก็คือว่า อารยธรรมก็คือธรรมตี้เป๋นธรรมตี้หื้อเฮานั้นห่างไก๋นะ จากกิเลสตัณหา ห่างไก๋จากศัตรูอะ ใผมีธรรมหกข้อนี้นี่ ฮ้องว่าเป๋นธรรมตี้ฮักษาตั๋วเฮานี่ ก้ำตั๋วเฮาไล่ จ้อยตั๋วเฮาไล่ เมื่อเฮามีศัตรู เพราะว่าเฮาเป๋นคนตี้มีเมตต๋า ศัตรูก็บ่มีนะ สัตว์ติรัจฉานต่างๆ ก็บ่มากัด มาตอม มาไต่ มาตอม มากับ มาขบ อันนี้ก็บ่มี ไปตี้ไหนก็เปิ้นฮัก เปิ้นฮ้องว่าอยู่ก็เปิ้นฮัก ไปก็เปิ้นกึ๊ดเถิงนะ ไปตี้ไหนก็เป๋น เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเปิ้นฮักเปิ้นจมนั่นน่ะเนาะ เป๋นมหาเสน่ห์นะ ใผมีธรรมะหกข้อนี้ ธรรมะหกข้อนี้มีอี้สังก้อยๆ เอเนี่ย เฮาสรุปได้ว่า ธรรมะข้อนี้ก็คือ นึ่ง เป๋นคนตี้บ่โกะ บ่มัก บ่ใจ๋ลำอะ เป๋นคนตี้มีเมตต๋านะ บ่ใจ๋ลำหื้อเปิ้นเนาะ สองมาก็คือว่า บ่ตอบผู้ตี้ใจ๋ลำหื้อเฮา ผู้ตี้ว่าหื้อเฮา ผู้ว่าร้ายเฮา บ่แค้น บ่ตอบแตนผู้ตี้แค้นนะ บ่ลบหลู่บุญคุณของเปิ้น มีความบริสุทธิ์นะ มีความหันตี้มันถูกต้อง มีปัญญา หันคุณ หันโต้ษ หันบาป หันบุญ อันนี้เป๋นธรรมะอารยธรรม ธรรมกำโตตี้ได้นำมาฝากป้อแม่ออกศรัทธาตังหลายในวันมื้อนี้ ในวันศีลนี้ ก็ขอหื้อป้อแม่ออกศรัทธาตังหลายตี้ได้ฟังนั้น ได้เอาธรรมกำโตอารยธรรมหกข้อนี้ไปปฏิบัติ ไปปฏิบัติหื้อมันเกิดกับตั๋วเฮา ตั๋วเฮาก็ตี้มีเมตตากรุณา ตี้เป๋นตี้ฮักมักจ๋ำเริญใจ๋แก่หมู่คนและเทวดาตังหลาย ก็ขอหื้อป้อแม่ออกศรัทธาตังหลายนั้น อยู่ดีมีสุข อยู่ดีกิ๋นหวาน เหมือนอกเหมือนใจ๋อันใคร่ใค่เป๋นนั้น ตุ๊กผู้ตุ๊กตาน Dhamma4you นะ ธรรมะสำหรับต้าน ก็ตี้มาปบมาญากั๋นแถงกำนึ่ง วันศีลต่อไป วันนี้ก็ขอหื้อตุ๊กผู้ตุ๊กตานไล่เจริญในธรรมะเสกำโดยเต๊อะ